อ่า อ่าครับสวัสดีครับผมกับผมสุรสิทธิ์ศรีบุตรนักรบดาวเดียนของท่านเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับ วันนี้ตำบลสันกลางครับผมอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับผม อ่าบ้านห้วยฝายนะครับ บ้านห้วยฝายหมู่ที่เก้าตำบลสันกลางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับผมเดี๋ยวผมขอไปชมอ่าผู้ควบคุมด่านนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูครับ อ่าช่วยกันใช้ครับผม หยุดตรวจครับอบตสันกลางครับผม ไม่มีผู้ควบคุมด่านครับ อ่าสวัสดีครับผม อ่าใครไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ควบคุมด่านครับผม ใครเป็นผู้ควบคุมด่านครับผมนั่น
ไม่มีควบคุมด่านกำลังเพิ่งมาถึงครับ
ฮะ ฮะ
เพิ่งมามาตรวจด่านชุมชนครับด่านชุมชน
อ้าว ก็อยู่ชนแล้วมาตรวจผมเลยครับเนี่ย
เนี่ยด่านชุมชน
ถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่ให้มันถูกต้องตามลักษณะของรูปแบบขั้นตอนนะครับ ประชาชนคนไหนจะไหว้ท่านได้ครับ ฮะท่าน
เจ็ดวันอันตราย
อ่าถ้าจะตรวจเยี่ยวตรวจอะไรผมก็ตรวจได้ครับผมบริสุทธิ์ใจ นี่ครับป้ายครับผู้ควบคุมด่านนะครับผมโดยตั้งไว้อย่างน้อยให้ให้ประชาชนได้เห็นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร อันนี้มีไหมครับ มีไหมเนี่ย สามแยกครับทางร่วมทางแยกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่ามิให้เจ้าที่ตำรวจนะครับซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐ
ไอ้ไปไหนมาครับนี่
เอาผมจะไปสวนครับผม
ไปตอนไปเลยครับเชิญเลยครับ
อ้าวผมพอดีผมไหนๆก็เรียกผมละผมขอมาชมการทำงานของท่านท่านเนาะ
ครับผมมาตรวจผมมาตรวจจุดนิ่มได้ครับ
ฮะ แล้วพี่คนไหนเมื่อกี้จะตรวจจะตรวจรถผมคนไหน
ด่านชุมชนไปเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเจ็ดวันอันตราย
ฮะ ด่านชุมชนแล้วจะตรวจเยี่ยวทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตรวจ
ท่านบอกว่าท่านตรวจเยี่ยวได้ไหมผมยินยอมให้ตรวจ
อ้าวผมที่ไหนผมไม่ได้ตรวจ
มา
ยังไม่ได้ตรวจเลย
ผมมาตรวจเนี่ย
แต่ก็ตรวจ
เจ็ดวันอันตรายเนี่ยเห็นไหม เขากำลังจอดเนี่ย
อ่า ถ้าท่านทำถูกต้องตามลักษณะของรูปแบบขั้นตอน
ผมยัง
ใครจะมาขัดขวางท่านได้อ่ะ
ตรวจ
ยังไม่ได้ตั้งด่านไม่ได้ตรวจเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ทำ
ไม่ต้องไม่ได้ตรวจแล้วเรียกผมทำไมอ่ะ อ้าวใช่ไหมครับ
มันเรียกได้ทุกคันแหละเรียกได้
ฮะ
เรียกได้ทุกคันวันนี้วันเจ็ดวันอันตรายครับ
ทุกคันแหละ วันอันตราย
ครับอ่าทำไมครับ
อย่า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 
อ่าครับท่าน
เอาไปเชิญครับเชิญเชิญ
ไปไปเชิญครับเชิญ
ฮะ
เชิญเดินทางได้เลยครับ
เดี๋ยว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 ก็เรียกแล้ว มาเรียกผู้ผู้บังคับบัญชาของท่านมาคุยกับผม มา เรียกผู้บังคับบัญชาของท่านมาสนทนากับผม
เชิญเลยครับเชิญเลย
เฮ้ยพี่พี่ไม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 ่ ไม่ด่าแล้วมาโบกผมหยุดเรียกผมอะ ฮะ ครับสภพานสองศูนย์เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสามารถตรวจเยี่ยวของประชาชนได้ไหม ฮะ ฮะผู้ควบคุมด่านไม่มี นะครับ ฮะ อะไรครับผม ฮะครับยี่สิบเอ็ดกันยา ฮะ ท่าน ท่านภาษีท่านทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ
เอามาเกลียวครับ
ฮะไม่เกี่ยวได้ไงท่านเป็นคนขับ
เอามานี่ก่อน ไอ้ใส่หมวกกันน็อกก่อน
ฮะเออท่าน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 นี่มาแค่ไปสั่งมาผมไปสวน
เอาไป
ผมมาจากสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมก่อนเนาะ
ครับอ่ะ
ใจเย็นๆนี่มันเป็นด่านจุดบริการประชาชนแต่ตำรวจ
บริการยังไงครับผมจะมาดู
บัดใจฟังผมก่อนห้ามเถียงผมเจ้าฟังผมก่อนแต่พอดีตำรวจเปิ้น
ฮะ
มาดูมามาให้กำลังใจประชาชนหมู่นี้
อ่าใช่ครับแล้วก็เมื่อกี้ เมื่อกี้
อ๋อก็เห็นขับรถมาเร็วไงก็เห็น
เร็วยังไงครับถ้าเอาอะไรมาวัด
รถมีรถมามีรถผ่านมาคันเดียว
ไหนเอาอะไรมาวัดเพราะว่าผมขับรถเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพราะจุดนี้ผมบ่ได้ถ้าผมเขาโบกก็คือว่าโบกเพื่อทักทายถามมาได้
ถ้าทายจะตรวจเยี่ยวค้นตัวความจริงนะครับแต่ต้องร่างกายประชาชนนะครับไม่สมควรด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะท่านอยู่ในข้อกฎหมายตัวเดียวของการประชาชน
การผมตรวจโควิด
ท่านกับผมก็อยู่ภายใต้ข้อบังคับกฎหมายเดียวกัน
ไปเชิญเลยครับจะไปสวนเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ฮะ มีหน้านะครับ
ครับจะไปสวน
ฮะผมถือว่าเหมาะแท้แน่นอนที่ทาง ทางประเทศไทยของเราอะจึงได้ออก
ไปไปสวนเลยครับเชิญไปสวนเชิญท่านไปสวนเลย
อะไรอะไร
จะไปสวนก็เชิญเลยเดี๋ยวผมเขาก็จะ
ฮะ อ๋อคำว่าเชิญเป็นคำอุปทานครับจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ถ้าเชิญผมไปขึ้นบ้านใหม่ผมไม่ไปผมผิดกฎหมายข้อไหน
ไปเถอะไปเถอะแล้วอย่างมาอย่างมานี่แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่คนนี้เมื่อกี้เรียกผมอะจะตรวจรถผมอ่ะเชิญตรวจ อ่ะเชิญตรวจ อ่ะ ฮะท่านเมื่อกี้ท่านจะตรวจรถใช่ไหม ท่านจะตรวจเยี่ยวใช่ไหม ขอขอดูไปปปสหน่อย ไหนขอบัตรเจ้าที่ปปสหน่อย ฮะไหนป้ายชื่อท่านไหน ชื่ออะไร ฮะรายงานตัวให้ประชาชนได้รับทราบหน่อยครับ ฮะท่าน
หืม
ฮะ
ให้อย่างน้องให้อย่าง
อ่า อ่าก็ท่านเรียกผมอ่ะ วันนี้ท่านให้อนุญาตให้ผมไปหรือยัง
อนุญาตครับครับผม
อนุญาตนะ ครับผมถ้าจะตรวจอะไรก็ให้มันทำให้ทำให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ระบุไว้อะนะครับ นะ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
อ่าเชิญนะครับ
โชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
อ่า ขอบคุณครับผมที่แนะนำ
ครับผมค่อยๆขับนะครับ
นะครับถ้ากระทำการแบบนี้ครับเจอผมทั้งปีทั้งชาติอะผมผ่านประจำ นะครับ อ่า
วันหลังเดินทางไปไหนใส่หมวกกันน็อกด้วยเนอะ
ครับผมขอบคุณที่แนะนำครับผมก็มีครับเจ้าที่ดีๆก็มีนะครับ
ครับผม ครับเดินทาง
เจ้าที่ดีๆก็มีนะครับ
ใส่หมวกอะไรให้ถูกต้องเนอะ
อ่าครับผม
ค่อยๆเดินทาง
นี่ครับทางนี่ครับทางสวนรับประทานด้วยครับ นะแน่หน้าป้อมด้วย อ่า ขอบคุณครับผมขออนุญาตเดินทางก่อน
โอเคเดี๋ยวไปมาไปไปไม่
นะครับ ครับโอกาสหน้าก็โบกผมมาทักทายอย่างนี้ด้วยนะ
อ่าไม่เป็น
มาตรวจเยี่ยวตรวจขี้นะครับอ่า
ครับเดินทางปลอดภัยครับโชคดีครับ
ครับผม
ค่อยๆเดินทาง
อ่าครับเวลาผมเอากล้องมาไลฟ์สดนี่เหมือนกับเห็นผีอ่ะ อ่าถ้าท่านทำถูกต้องท่านจะกลัวทำไมท่านทำทำต่อไป
เป็นยังนอกนอกนอกเป็นยังเดี๋ยวไม่นี่กันเพราะว่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นมามาแวะมาตรวจติมได้
เออ
ไป
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ภายใต้คับกฎหมายผืนเดียวกัน
ไปไปไม่มาไม่มาครับ เปิดเข้ามา
ท่านมาปฏิบัติหน้าที่ประชาชนขอชื่นชม อ่าถ้าทำไม่ถูกต้องก็มาสนทนากับผมหน่อย ครับผมสุรสิทธิ์ศรีบุตรขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวกันหน้าเจอกันครับผม เนี่ยอยู่ตัวเราเนี่ยผู้ควบคุมด่านได้มี อ่ะ
อันนี้เป็นด่านชุมชนน้องเป็น
ก็จะช่วยก็ ก็ต้องให้มันทำถูกต้องตามลักษณะของรูปแบบขั้นตอนตามที่สำนักงานตำรวจชาติระบุไว้
คือเปิ่นเปิ่นมา เปิ่นมาดู เปิ่นมามาแวะตรวจดูมได้ว่าเออมาแวะคลิกมันมานี่
มาแวะชมแล้วมาโบกรถผมจอดเนี่ย
มาเป็นยัง
และเสียการเวลาทำงานเนี่ย
ไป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 
เออถ้าถูกทำถูกต้องใครจะ ฝ่าฝืนกฎระเบียบได้
ไปเลยไปเลยทำเป็นยังไปทำไมเดี๋ยวไปทำ
เนี่ยครับเนี่ยมาเนี่ยจะมาตรวจเยี่ยวผมอะ ฮะ ไปปปสมีไหมใบต่อหนึ่งเล่มสีเหลืองมีไหมต่อสอง ไม่ใช่ว่าเจ้าที่ตำรวจจะทำอะไรก็ได้นะครับ เออ กฎหมายข้อหนึ่งข้อใดก็ไม่ให้ไม่ให้มีเจ้าที่ตำรวจมีอำนาจล้นฟ้า ครับผมสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับผมความยุติธรรม ที่ล่าช้าครับก็คือความยุติธรรมนะครับ สวัสดีครับกาก้าคลาสสิก ครับสุรพลสุวรรณภาพครับผมสุรศิษฐ์ศรีบุตรขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมกันหน้า พบกันใหม่